สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ทำอะไรคะ
วันนี้เราจะมาเก็บเศษไม้
เศษไม้
ค่ะ ที่เราตัดแต่งออกนะคะ
จ้ะ โอ้ค่ะจ้ะแล้วถุงมือคุณอยู่ไหนคะ
จ้ะ อ๋อถุงมือไม่ต้องค่ะ มือด้านอยู่แล้ว
โอ้ FC ดาด้าไม่ใช้ถุงมือทำไมเธอเป็นคนที่มือขนาดดีขนาดนั้น
โอ้ยมันก็ไม่ดีแล้วคุณดูสิ
โอ้โห
เขาบอกว่าอะไรนะ
เหรอ
มันไม่เตรียมพร้อม
แล้วมันไม่บาดมือเหรอคะ
นี่ บาดอยู่ ความไม่เตรียมพร้อมนี่นะคะ
โอ้โห ถ้าคุณไม่ใช้ถุงมือนี่ดิฉันยอมรับคุณเลยนะคะ คุณ อืมยอมรับจริงๆเลยนะคะ
มือผู้ใดใหญ่ก็ยุ้มเอายุ้มเอาเลยเด้อเนาะมือผู้ใดใหญ่ก็ยุ้มเอายุ้มเอาโลด
ยุ้มเอายุ้มเอาบอก
เออมือไผน้อยก็ยอมเอายอมเอาเด้อ
พอดี มันแห้งแล้วนะทุกคน มันแห้งแล้วก็สมควรที่จะเอามันไปแล้ว
มือไผน้อยก็ค่อยยิบค่อยยอม
อืม
มือไผใหญ่ก็ยุ้มเอายุ้มเอา
เพราะว่าน้ำนี่มันคมนะ FC กดลงไปโอ้โหกรอบเลย กรอบมาก
เออโอ้ย
เก็บให้หมดอย่าให้มันเหลือ มันจะเดินตามแบบนี้โอ้โหเลยเลย
หนามทั้งนั้น
หนามทั้งนั้นเลยท่านผู้ชม มีไหมมีไหม
โอ้นี่เยอะแยะเลย
เอาไปไป
นะกินเข้าไปข้างใน
โอ้โหเยอะเลยเยอะเลยชมอ้าวเยอะมากเลย เพราะว่าตรงจุดตรงนี้ตรงนู้นด้วย เต็มเลยตั้งก่อน อ๋ออันนี้มันออกมาเนาะ
เอามันไม่อยู่จน
โอ้โห มันปักมือเราไปซะแล้ว
เดี๋ยวใส่ใหม่
มันปักมือเรา อื้อหือ อ๋อ มีฝา
โอ้ย ไม้มันหัก
ไม้บีบมันลงไป กดมันลงไป โอ้โห โอ้ยเออ
เฮ้ย
เออโอ้โหเมื่อกี้โดนจิ้มเลย ไป stop ไปก่อน
แล้วก็จะเข็นอ้อมไปทางนี้
นะ stop ก่อน stop
เดี๋ยว
อืม เอาละ โอ้โหเกรียมแบบเกรียมดีมาก
กรอบ
เกรียมและกรอบ
ได้ไหมได้ไหม
ได้ได้ได้
เอานี่กดลงไป
เอาเอาเอา
กดลงไป
อืม อืม
หนามกุหลาบ กุหลาบแดง
สีแดงเลริด กุหลาบมีพิษ อ่ะนั่นอะไรอ่ะ ไม่ใช่ป่ะ ไป เดี๋ยวเราจะออกไปทางนี้เลย
เอาทางนี้เลยเหรอ
เราจะขนไปเลย
ไป
สต็อปเลย ไม้ด้านหลัง ไม้ด้านหลังมา นั่นแหละ นั่นแหละ เพราะว่าเราจะมีไม้ไปอย่างนี้เลย แล้วมันก็จะโอบเอว คนที่เราจะพัก ใช่ ปึ๊บ ดึงมันไป เออ
น้ำทางนั้น
หามมากเลยท่านผู้ชม แล้วทีนี้เราก็ยก โอ้ นะ โอ้ อ่ะ มาจบคลิปตรงนี้ไป บรรยากาศดีนะ ลมหนาวเข้ามาแล้ว ขอให้ FC ท่านดูคลิปให้จบคลิปด้วยนะคะ
ขอบคุณ
แอนแฟมิลี่
แม่ดาแฟมิลี่
สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ช่วยส่งคลิปให้จบคลิปด้วยนะคะ
<laughs>
เป็นอะไรจำปี เป็นอะไร เป็นอะไร แม่ครัวจะทำเมนูอะไรมื้อเที่ยง
ยังเลย
ว้าว เห็นแล้วเส้นมะละกอ ตำยั่วยั่วอีกแล้วนะคะ FC นี่นะคะมะละกอก็สับเรียบร้อยแล้วตำส้มตำมื้อเที่ยงนะคะ โดยเฉพาะน้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาร้าลุงป้าปลาร้านัวนะคะ FC นัวอีหลีนะคะฝาแดงนะคะ ฝาแดงตำก็ได้ฝาส้มตำก็อร่อยนะคะ จบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ